เราจะกินสลัดกันนะคะวันนี้นะคะสลัดค่ะทานสลัดกันนะคะ
ขึ้นรถยนต์ที่จอดไว้ บริเวณใต้สะพานยูเทิร์นสถานีรถไฟรังสิต
อันนี้เราใส่ไปแล้วนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่ามาบิณฑบาตนี่แหละแต่ว่า
ใส่
พอเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินขึ้นรถคันนี้
สลัดน้ำมันงาไปแล้วนะคะ
แล้วไรเดอร์บอกว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมนะแต่ไรเดอร์บอกว่าขับเองนะทำเป็นขึ้นหลังรถ
แล้วก็จะทำให้พี่สาวด้วยนะคะ
แต่ว่าก็คือขับใช่
ของเราก็กินยังไงก็ได้นะคะแล้วก็จะให้เขาแบบสวยๆนะคะ
เองทุกวัน สงสัยเหมือนกันเขาไปไหนได้ทุกวันบางวันเนี่ยมีการเปลี่ยนชุดบนรถด้วย
อ๋อไม่น่าใช่เลย
ฮะทำทีขึ้นด้านหลังเหมือนมีคนขับ
ลูกศิษย์ขับ
อันนี้ของพี่ปูนะคะ
ลูกศิษย์ แต่ไม่มี ลูกศิษย์ที่ไม่มีขึ้นด้านหลังกระโดดไปฝั่งคนขับสังเกตก่อนเปิดประตูมีรีโมทถืออยู่แล้วใช่
ก็ของพี่ปูพี่ปูก็จะใส่ไก่ไปด้วยนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่านี่ไงนี่ไงแล้วก็ไปข้างหน้า
แล้วก็
ทำทีเป็นขึ้นไปข้างหลังเหมือนว่ามีคนขับแต่จริงๆแล้วตัวเองไปข้างหน้า
เห็ดนะคะ
ไม่ขึ้นไป ไปที่นั่งหลังข้างหลังแหละแต่ว่าให้
อะไรพี่
เอนหลังหรือเปล่าแล้วนี่ลูกศิษย์หัวโล้น ลูกศิษย์
นี่ไงเก็บเสื้อผ้าแล้วเปลี่ยนเห็นไหมเห็นไหมเก็บเสื้อผ้า มาไว้ข้างหน้า
แล้วเราก็จะใส่
แน่เธอไม่ใช่
หอมใหญ่ด้วยนะคะ ชอบกินนะคะ หอมใหญ่
น้องคนนี้เก่ง
เนี่ย
เนี่ย
หนูก็จะหั่นเล็กๆพอดีคำพี่ปูนะคะ
ดึงส้มออกไป ดึงส้มออกไป
ส่วนของพี่สาวก็จะใส่อย่างนี้เลยค่ะ
ไรเดอร์เขาก็ดีนะตาดีสังเกตเขาช่วยคุณ
เขาจะชอบหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ
ไรเดอร์เล่าว่า จะมาตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าแล้วกลับช่วง8-9 โมงทุกวัน ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจสอบต้องเป็นหน่วยงานไหนอะคะเนี่ย
ไข่ก็ได้ค่ะ โอ้ยมือสั่นนะคะ หิวข้าวหิวข้าวพี่น้อง
เราก็พูด
นี้เราก็จะไปให้พี่สาวนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ปิดเสียงมือถืออยู่
ใส่อีกนะคะ
นี่ก็ไม่ใช่ว่า
น่าเห็นไหม
นี่ โอ้ยนี่ก็ สำนักพุทธสองอย่างคือพูดช้ากับโดนหลอกให้พูด
โอเคค่ะ ของพี่ปูก็มีไข่นะคะ แต่ว่าเราจะเอาไปให้พี่สาวนะคะก่อนนะคะ
เนี่ยแหละนั่นแหละนักไหนก็ ตามไปดูหน่อยแล้วกันที่ไรเดอร์คุณวุฒิมาถึงลุกขึ้นมาตบ
ปูก็ต้มไข่ได้ไม่สวยนะคะ
ตบอุ้ย
เราก็อยากให้ม
ขอโทษีค่ะลูกค้าเกิดอะไรขึ้นขอโทษขอโทษ
โปรตีนนะคะ
ขอโทษใจเย็นๆใจเย็นไม่หยุ่ดเลยอ่ะถูกด่าด้วยด้วยเขาตอบแล้วยังก่อน
แล้วก็ใส เสือบัวไข่น้อยเสือ
ไปแล้วนิดนึงแล้วลุกขึ้นมา คือเรื่องราวเกิดอย่างนี้ค่ะลูกค้าลุกขึ้นมาแล้วโวยวายว่า
พี่ปูก็จะมาใส่
ผมสั้น นะ
ลงไปอีกนะคะเพื่อความอร่อยนะจ๊ะ
โวยวายค่ะตัดสั้นแบบนี้ ไม่ได้จะไปบวชนะเว้ย
นี่ค่ะ
ก็เลยงงว่า เสียงขึ้นหน่อย
แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ